ดูนะจ๊ะทุกคน โอ้โห ลูกบลูเบอร์รี่กินได้นะ ขานี่เหลืองป่านี้มันเป็นป่าโดนแสงนะจ๊ะ ฉะนั้นถ้าโดนแสงเขาจะเหลืองมากเลยจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคนเราก็มาป่าเห็ด อันนี้ไกลจากบ้านลุงฝรั่งอยู่นะ ขี่จักรยานจ้ะเลิกงานมามืดมากเลยจ้ะแต่ว่ามันอยู่บนเนิน กลัวเห็ดมันเสียเดี๋ยวไปเก็บหน่อยมันอาทิตย์หน้าจะติดลบแล้วจ้ะ เก็บเห็ดนี่อากาศเป็นน้ำแข็งเนาะ มันก็ไม่ขึ้นแล้วนะมีแต่เห็ดที่ยังไม่ได้เก็บที่มันค้างอยู่จ้ะ ไปลุ้นกันจ้าเก็บข้างในก่อนมันมืดจ้ะ เราจะมีเวลาอยู่กี่นาทีนี่ไม่แน่ใจ เรามีเวลาชั่วโมงกว่าเพื่อนๆนี่เที่ยง นิดๆเพราะว่ามันมืดเร็วจ้ะ ตอนนี้เสียดายโอ้เละหมดเลยจ้ะเพื่อนเปื่อยหมดเลยเห็ด ไปลุ้นต่อนี่พอมองแล้วก็จะเห็นจ้ะ เดินไปจะไปเป้าหมายเรานั่นแหละแต่ว่าเราเดินแบบ เก็บไปด้วยจ้ะ แล้วไม่เสียเที่ยว นี่จ้ะ วันนี้5 องศานะจ๊ะ <laughs> หนาวเลย นี่ โอ้โห โกยเหมือนเดิม ไปทำบ้านนะจ๊ะ นี่ สายโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีเลยจ้ะ แต่มันก็ดีกว่า ใช้มือจับโทรศัพท์เพราะว่า มัน ง่ายดีนะ เอามือจับก้านไอ้นี้ไว้ เสียงนกเพื่อนเราอีกแล้ว นกเจาะต้นไม้นกหูขวานนะ ของบ้านนี้ก็มีเหมือนบ้านเราเลยจ้ะ เพื่อนอีก ทุกคนกลัวมืด โอ้ยดอกเล็กค่ะไม่เอาดีกว่านะเอาแค่นี้เอานี้ดีกว่าเนาะ เล็กเกินทิ้งไว้ก่อนเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆไป นี่มันก็มีดอกเล็กๆนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะแต่ว่าเราจะเอาดอกใหญ่หน่อย โอ้หักไปนะ นี่ดอกใหญ่หน่อย เห็นปะ เนาะ นี่จ้ะทุกคนเอ๊ะนี่ไงหลายดอกอยู่ ตัวนี้มีหลายดอกอยู่นะแต่เลือกเอาดอกใหญ่นะจ๊ะ เรายังมาเก็บได้อยู่นะเนี่ย ถึงแม้อากาศจะติดลบก็ นี่จ้ะแป๊บเดียวดูดิ อันนี้ใช้ได้จ้ะนี่ นี่อีกดอก มาดูนี่ นี่ งาม นี่จ้ะ ขายาวเพื่อนๆดูดิ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจรับชมนะจ้า ชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยเด้อจ้า เราก็เก็บเห็ดคนเดียวก็ไม่ได้สวยหรู ลุงฝรั่งก็ แกก็อายุมากแล้วแกหนาวเนาะ แล้วแกก็เป็นคนไม่ชอบเข้าป่าจ้ะทุกคนนี่ เดี๋ยวไปตัดบ้าน เห็ดดิ โอ้นะ ดูดิ เห็ด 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 งามนะ เจอเห็ดก็ต้องมองรอบๆก่อนเก็บนะ เพราะว่าเราไม่เห็น ป้องกันไว้ก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆ ดึงทั้งก้อเลย นี่อีกสองดอก นี่จ้ะทุกคน สายโทรศัพท์เรายานหมดเลย ดูสิ เพื่อนดูนี่ เลือกเอาแต่ที่ขายาวๆเนาะ ส่วนดอกใหญ่ๆ ขาสั้นก็เอาจ้ะ นี่ งามไหม นี่หลายดอกอยู่จ้ะ คราวแล้วเราไม่ได้เก็บเพราะว่าเราไปเจอที่เยอะๆ แล้วเราตรงนี้เราไม่มีเวลาเก็บเลยมันมืด ว้า ตรงนี้ดูดิ ทุกคนดูดิ ดูดูดู ดูนะจ๊ะทุกคน โอ้โห ลูกบลูเบอร์รี่กินได้นะ นี่ มีเสียงนกเจาะไม้ มีบลูเบอร์รี่ด้วยนะ นี่ เก็บไว้นี่เลย ลุ้นไปกับเรา แล้วก็ใช้นิ้วอื่นด้วยนะจ๊ะ <laughs> ดูดิ งามไหม อุ้ย สระตรงนั้นกุยไม่ได้ เดี๋ยวแตกหมดจ้ะ มาซิ มาซิ เอาที่เหลือก่อน ที่เหลือไปด้วยกัน สองดอกนะ แต่ดอกมันได้เนื้อมากเลย นี่จ้ะทุกคน เอาจ้ะ เห็ดมันหงิกงอมันเลยนะ ด้วยความหนาวเย็นเนาะ นี่ขายาวจ้ะทุกคน ไปตัดขาที่บ้านเด้อ เราก็หูแว่วเลยเพื่อนเอ้ย ได้ยินเสียงคน ไป นี่ดอกหนึ่งเสียแล้ว ขายาวมากเลยป่านี้ยอมรับ ต้องยกให้เขาอะ ก้มเก็บไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก ทีละดอก คนเขาโตมันโตเร็วนะดูขา นี่ดูกอนี้สิ งามอยู่นะนี่ งามอยู่นะจ๊ะ ทั้งกอนะ ขายาว ดู งาม ดูเห็ด <laughs> คือทำไมนะ เป็นดงอยู่ล่ะนะ งามงามเนี่ยตรงนี้เนี่ยทุกคน มาจ้ะ ขานี่เหลืองป่านี้มันเป็นป่าโดนแสงนะจ๊ะ ฉะนั้นถ้าโดนแสงเขาจะเหลืองมากเลยจ้ะ เหมือนจะเปื่อยด้วยนะ เอาหญ้าขึ้นมาเป็นกอเลย นี่ลงอยู่ดอกขาดูขาดิ ดูขาเห็ดอยากให้เห็น ขาเห็ด แล้วกันเพื่อนๆดูเห็ดดอกนี้ดิ ต้องเอาหมดเลยมั้งเนี่ยขาเขา ขามันเป็นแบบว่าโอ้โหเพื่อนๆเลย เห็นขาเห็ดแล้วสะออนเนาะป่าเนี้ยเห็ดดิ ยาวไปนู่นเลย ถึงมันจะห่างๆแต่มันก็หลายดอกอยู่นะเอาดอกนี้ ดอกขนาดนี้นะ เล็กเกินยังไม่เอา นี่เห็ดเหมือนจะเปื่อยเลยนะจ๊ะ ดูดิ หยิบไปมันนิ่มๆแล้วอะ พอน มันห่างๆนะแต่หยิบรวมกันแล้วดูเยอะเลยทีนี้ นี่เยอะเลยจ้ะ โอ้ยนี่ ดอกเห็ด ขายาวอยู่นะนี่ ให้เพื่อนดูนี่ตรงนี้ นี่หลบอยู่ตรงนี้ นี่ เพื่อนดู อันนี้ก็หลายดอกเลยจ้ะ มันโตจากเขาแล้วนะ นี่ขายังไม่ค่อยยาว ดูดิ เห็ดขายาว เพื่อนตรงนี้นะ โอ้โห ดูดิ แอบอยู่เนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ โอ้ นี่อีกนี่ โอ้ นั่นอีก เอายังไงดี เยอะคัก นี่เพื่อนๆ ดูกอนี้ดิ นี่ โอ้ เป็นกอๆ เด้อนี่ เพื่อนๆ ดู ว้าว เยอะมากเลย นี่ ดูดิ เห็ดโตหมดแล้วทุกคน ดูดิ เห็ดที่มันเล็กๆ เขาแล้วแหละ แล้วก็เปื่อยด้วย นี่ เสียดายคัก นี่ เยอะแยะเลยจ้ะ แค่เก็บตรงนี้ยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายเราเลย <laughs> สงสัยไม่ได้เข้าไปแล้ว จะเต็มกระป๋องแล้วอะ นี่อีกจ้ะ นี่ แก่แล้วอะ เพื่อนๆ ดู นู่นข้างในอีกหลายดอกเลยอะ มันต้องมุดอะ นี่แต่ขายาวๆ นะจ๊ะ ดูดิ ขายาวทั้งนั้นเลย แค่ตรงนี้ยังเก็บไม่ไหวแล้วนี่ เพื่อน ครึ่งกระป๋องแล้ว ทุกคน พลาดเลยจ้ะ คนเดียวเข้ามาลึกอยู่จ้ะ ดูเพื่อนๆ ดู โอ้ ดูดิ นี่ ทุกคนดู โอ้ ดูนี่ โอ้